ก็ สวัสดีครับผมวันนี้ มาพบกับผมนะฮะเนเบล อันนี้เป็นคลิปแรกหรือเปล่าพี่ที่ผมมาพูดเนาะ แล้วก็เพราะว่านะครับต้องเท้าความก่อนว่า มัน มีเพื่อนๆนะเพื่อนๆพี่ๆใน กลุ่มหรือว่านอกกลุ่มแหละที่ขี่รถKLX Detector ตอนเนี้ย กำลังสนใจเรื่องการทำรถแนวแรลลี่กัน แล้วก็ inbox เข้ามาถามผมเยอะมากครับ ว่าแนวทางการแต่งการทำอะไรยังไงเนี่ยวันนี้ก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าผมรถผมเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะฮะ ก็ ตอนนี้ต้องปิดแมสครับเพราะว่าโควิดเนาะพี่เนาะอยู่บ้านก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยมาทำคลิปดีกว่า <laughs> ทำคลิปเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็อันดับแรกก็ลองดูภายนอกครับผม ก็จะมี ชิวแรลลี่นะฮะชิวหัว ไอตัวเนี้ยชิวขาชิวครับผม ให้พี่ที่แถวสระบุรีฮะทำ แล้วก็ค่าใช้จ่ายหมดไปประมาณหมื่น หมื่นพอดี10,000แล้วก็ชิวตัวชิวหน้าผมเบิก KTM จากนอกมาครับ รวม ค่าส่งภาษีเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท นะฮะจะมีโลโก้ KTM อยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะ <laughs> หายไปไหนไม่รู้
ก๊อป
นั่นแหละมัน
ของก๊อปหรือเปล่า
ไม่ได้กอ นี่อยู่นี่ แต่โลโก้เก่งบังอยู่ครับ คือข้อดีของชิวแท้ครับมันไม่เหมือนชิวที่ ผลิตในบ้านเราส่วนใหญ่บ้านเราจะใช้เป็นอะคริลิกนะ อะคริลิกทำชิวแต่ชิวแท้นะครับมันจะ ความการใช้งานอ่ะมันแข็งแรงแล้วก็คงทนกว่านะครับผมล้มดูรอยดิ ล้มแบบ เยอะ บ่อยบ่อยแล้วแหละถ้าได้ดูจากคลิป ที่ผ่านๆมาจะมีผมล้มทุกทริปแหละครับ ก็เนี่ยฮะมันจะแข็งแรงกว่าแต่ถ้าเป็นชิวบ้านเราอ่ะ มันจะล้มบางที 2-3 ครั้งก็แตกแล้วถ้ามันโดนมุมที่มันไอ้นี่นะไอ้นี่โดนชิวจังๆไม่เป็นไรครับ แล้วก็ต่อมาในเรื่องของขาดีกว่าขายึด หรือ tower นะฮะที่ยึดนี่นะ ข้างหน้าผมใช้เป็นไฟ ของเป็นหลอดโปรเจคเตอร์2หลอด แต่โปรเจคเตอร์เนี่ยจะเปิดได้เฉพาะตอนขี่ครับ ถ้าเปิดแบบส่องแสงสว่างตอนกลางคืนไม่ได้เพราะมันกินไฟแบบมากๆเลยแหละ ก็จะใช้เป็น LED แทน แล้วก็ ระบบไฟ ก็ใช้ทำเป็นสวิตช์ควบคุม ตอนนี้ผมเปลี่ยนมา เมื่อก่อนจะมีสวิตช์แยกครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ประกับของ ER ก็ทำที่เป็นไฟขอทางเนี่ยทำเป็น สวิตช์เปิดไฟของ LED ไฟสปอตไลท์ ของผมจะมีอีก4ดวงนะครับ ไว้ เปิดขี่เวลากลางคืน ขี่ในป่านะ ครับ ถ้าขี่บนถนน ปกติขี่ในเมืองมันแยงตามากครับ ถ้า ขี่ในเมืองก็ใช้แค่หลอดโปรเจคเตอร์ แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องการยึดฝั่งนี้ไม่เห็นหรอพี่ ไปข้ามไปอีกฝั่งครับ การยึดขาจุดยึดนะครับ ขาเท้าผมเลือกวิธีเจาะเอาครับ นี่จะมี3จุดนะ อยู่นี่ ไว้ยึดล็อกกับไอตัวเท้านะครับ แล้วก็ดึงเข้าตรงนี้ ก็ไอเหล็กดำๆนี่เป็นขายึดของ crash bar นะครับ ทำไว้ตัวนี้ การล้มได้ การไม่ใช่การล้มดิ
ไฟชน
<laughs> เคยมีทริปควายวิ่งมาชนครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับ ควายวิ่งมาชน มันพุ่งออกมาจากตรงนี้
แข็งแรงมากครับ เวลาล้มก็ save พวกหม้อนงหม้อน้ำอะไรได้ดีเลยแหละ
โอ้ย
แล้วก็ ยังสามารถช่วย ให้ เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มเราเวลาดึงรถผมนะก็จับง่ายครับดึงสอง ข้างสบายเลยไม่ต้องใช้ เชือกรัด แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะมีอะไรบ้างพี่ นี่ อันนี้ที่ขาดไม่ได้คือ ที่ใส่ขวด เครื่องดื่มครับ ก็มันหยิบง่ายเนาะพี่เนาะ เผื่อบางที จอดพักเหนื่อยก็ บรรยากาศดีๆอากาศเย็นๆก็ แวะ
เติมน้ำ
เติม เครื่องดื่มดีกว่า เพราะผมจะแบกเป้น้ำอีกทีครับ แล้วก็ พูดถึงอะไรอีกพี่ไอ้นี่ เป็นขาจับโทรศัพท์ครับของ นี่แหละเป็น wireless charge ใช่ไหมพี่ wireless charger นะ ก็ราคาหลักร้อยครับ ราคาหลักร้อย การใช้งานก็ตามราคาครับก็โอเค ก็ใช้ได้แล้วก็จะมี ในส่วนของ USB ชาร์จ เป็นไฟ DC ไอตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มี2ช่องครับสามารถเสียบชาร์จแบตเตอรี่ของกล้องหรือว่าโทรศัพท์ ได้เพราะว่าผมจะมีกระเป๋า ติดถังอีกใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าติดกระเป๋าเล็กๆติดแฮนด์นะฮะ ก็เราสามารถจ้ำสายมาชาร์จแบตตรง ไอ้ที่กระเป๋าได้ครับ แล้วก็ไอ้สวิตช์2ตัวนี้เป็นคุมไฟเนาะ คุมไฟ ไฟหน้ากับไฟชาร์จครับ แล้วก็ มาส่วนของข้างหลังกันบ้าง ด้านท้ายก็จะมี rack ไอ้นี่ก็เอาใช้วางของนะครับอันนี้ก็ทำเอง เพราะว่า rack ที่มีขายในท้องตลาดนะครับ มัน ถ้าถามว่าแข็งแรงไหมก็น่าจะ แข็งแรงอยู่มั้งพี่แต่ถ้าสำหรับเราอ่ะสำหรับผมใช่ไม่พอมันหักครับคือเราแบกเยอะเนาะ ก็เลยต้อง ขึ้นเอง ทำเองแล้วก็มี option เพิ่มเติมก็นี่ฮะที่ เสียบมีดตัวนี้ล็อกค่อนข้างแน่นครับทดสอบหลายทริปแล้ว ไม่มีหลุดแต่ผมก็กันเผื่อแบบ อุบิเหตุขึ้นมาก็เอาเชือกตรงเนี้ย รัดไอ้ มัดไว้กับไอ้ตรงแหลกหลังด้วยเพราะว่า เอามีดไว้ตรงเนี้ยเวลา เกิดเราไปเจอ ต้นไม้ล้ม กิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะมันใช้งานง่ายสะดวกกว่า ก็ดึงออก แต่ถ้าเราเก็บมีดไว้ในกระเป๋ากว่าจะมาแพ็คของไอ้ แกะกระเป๋าอะไรอีกก็ใช้เวลานานเนาะก็ประหยัดเวลาไป แล้วก็ มาฝั่งนี้ก็จะมีกันข้างครับ ไอ้นี่ไว้เผื่อกระเป๋าข้าง ไม่ให้มันยังไงพี่ไม่ให้มันยุบ ลงไปมาก ก็ทำเป็นแหลกเล็กๆเอาไว้กันกระเป๋าข้างเฉยๆแล้วก็ตัวต่อมาก็จะมีไอ้นี่ อันนี้อาจทรงจะไม่ค่อยสวยครับเดี๋ยวต้องดีไซน์ใหม่ <laughs> ไอ้นี่เป็นแตะปิ้งย่างนะครับแต่อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ใช้เป็นสแตนเลสแล้วก็จุดประสงค์ที่เราทำไว้ข้างนอกกระเป๋าไม่แพ็คเนี่ยก็คือ บางทีเรา ใช้งานมันเนี่ยมันจะมีคราบ มันติดเวลาเราย่างเนื้อและย่างหมูอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะเก็บเข้าในกระเป๋าอ่ะมันจะทำให้กระเป๋าสกปรก ก็เลยทำไว้ ข้างนอกกระเป๋าดีกว่าเสียบเข้าไปตรงนี้เลย ก็เก็บก็เสียบเข้าไปไม่หล่นครับโอเค แล้วก็มีไอ้นี่ก็ที่สูบลม พกพานะแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ติดไว้ไม่เสียหายครับก็กันไว้ดีกว่ามีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีใช่ไหมพี่ แล้วไอ้นี่อีกตัวหนึ่งจะเป็น สายที่ต่อจาก แบตเตอรี่ครับเป็นสายขั้วบวกขั้วลบ ของแบตเตอรี่ เดี๋ยวแกะไหมพี่ ไม่แป๊บนึง ก็เนี่ยฮะก็ต่อไว้เป็น ขั้วบวกและขั้วลบ แล้วก็จะมีสายอีกเส้นหนึ่งสายนั้นผมไม่ได้เอามาอยู่ที่ร้านช่างเก่ง สายนั้นก็คือเสียบไปกับรถคันนี้แล้วสมมติว่าอีกคันแบตหมดนะฮะ เราก็สามารถจำได้เลยโดยไม่ต้องถอดไอ้นี่เพราะบางทีอ่ะการถอดของเรามันยากครับคือ เราต้องยกกระเป๋าออกก่อน กว่าจะแกะได้กว่าจะสตาร์ทติดเสร็จใช่ไหมต้องประกอบอีก เอากระเป๋ามาวางอีกมันนุ่นมันใช้เวลาเปลืองเวลาก็เลย ทำแบบนี้ทดสอบที่ทริปล่าสุดที่ไปดอยแม่ละมาค่อนข้างโอเค ไม่ค่อนข้างโอเคมากๆเลยที่มีใช่ไหม พอ
ทำทุกคัน
ใช่เดี๋ยวต้องทำติดไว้ทุกคันนะแล้วก็ ในส่วนของมีอะไรอีกพี่รถเนี่ย
ก็ไล่เลย
มีนี่ ไอ้นี่เป็น น้ำมันหยอดโซ่นะครับใช้ แรงดันแรงดูดหรือเปล่าแรงดูดน่าจะดูดนะดูดแรงดูดจากเครื่อง แรงดูด ID ครับเปิดเพื่อเปิดวาล์วให้น้ำมันมันไหลออกมาถ้าจอดปกติมันก็ไม่ไหล แล้วก็นี่ฮะมันจะมีสายหยอดโซ่ โซ่จะได้ไม่แห้งเวลาเราขี่ ไกลๆไม่ต้องห่วงเรื่อง โซ่จะแห้งหรือว่าอะไรเนาะ ก็ น่าจะ เท่านี้แหละมั้งไม่มีอะไรแล้ว จุดยึด crash bar ผมก็ยึดกับไอ้ ตรงที่ยึดกับเครื่องเลยนะครับหัวเครื่องนี่ ตรงนี้แต่ข้างล่างที่ผมเลือกไม่ใส่อะเพราะว่า มันมีไอ้กันแข้งอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลา บางที่มันเป็นร่องเราต้องวิ่งในร่องนะฮะแล้ว ถ้ามันยื่นมาเยอะมันจะติดร่องมันจะทำให้รถเราติด มันไปลำบากผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่แล้วก็ดูเนี่ย จุดรับของเนี่ยเวลาล้มมันก็อยู่ตรงนี้ ไปซะส่วนมาก ตรงนี้ทำหน้าที่ของมันได้โอเคมากเลยแหละป้องกันหม้อน้ำไม่น่าจะมีอะไรเสียหายน่าจะนำเสนอวันนี้ก็คือเรื่องของ ชิวหน้านะ ทรงแรลลี่ ก็ยังไงก็ทักมาถามได้ครับ ก็อีกอย่างผมลืมบอกไปว่า ตอนเริ่มต้นอ่ะ ผมใช้ ขายึดของ CF Rally ครับมันก็ใช้ได้ครับราคา 1,000 กว่าบาทเบิกศูนย์ Honda ได้เลยแล้วก็ แต่มันจะดูไม่ค่อยสวยเพราะของ CF Rally เนี่ยเขาจะมี ชุดของไฟหน้าอยู่มันเลยทำให้ดูเต็มขึ้น แต่พอเรามาใส่ KLX เนี่ย มันดูโล่งเกินไปครับมันมีแค่เหล็ก เส้นเดียวมั้งที่เป็นโครงแล้วก็แยกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันดูโล่งเกินไปผม คิดว่าไม่ค่อยสวยผมก็เลยไปทำไอ้นี่มาใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะฮะแนะนำ เริ่มแรกแบบประหยัดประหยัดเลยนะ ก็จะมีชิวหน้าของCF Rally เหมือนกันหรือว่าท่านใด อาจจะมองชิวรุ่นเป็นชิว touring ของรถรุ่นอื่นลองมา adapt ดูได้ครับว่า ใส่ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็หลัก ของในไทยก็ประมาณพันกว่าบาท พันกว่าบาทขายพันกว่าบาทก็ 2-3 พัน แล้วก็ไฟหน้าก็แล้วแต่ท่านว่าจะเลือกใช้อะไรจะใช้เป็น LED หรือว่า ไอ แบบโปรเจคเตอร์เหมือนของผมนี่ 3,500 บาทครับ ค่อนข้างใหญ่ ก็เลยต้องทำ ไอตัวยึดไฟ ไอแน่นหนา แล้วก็เยอะเยอะพอสมควรเพราะว่ามันหนักเนาะ แล้วก็ตรงจุดยึดเรือนไมล์ครับ ขาของ CF Rally สามารถแปลงได้ไม่ยาก ตัดนิดหน่อยให้เรือนไมล์ของ เดิม KLX เนี่ยมันลงได้นะ ก็ไม่ยากครับ แล้วก็ปีกข้างนี่ผมก็ใช้เป็นของ KLX ครับ มาแปลงใส่เอา ก็ยึดกับ fairing เดิมของมัน ไอ้นี่ชุดสีเนี่ยนะ ที่ฝาอันนี้เป็นของเดิมของ KLX ครับ แล้วก็ อันนี้ใช้หมุดยึด อย่างนี้ ก็เบิกศูนย์ได้เหมือนกัน ลองไปถามศูนย์ดูครับ ศูนย์ Honda นะ อะไร Honda จะ ค่อนข้างถูก ถูกมากนะ ก็ เดี๋ยว <coughs> คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะมา รีวิวเรื่อง กระเป๋า ของนะพี่เนาะว่า
แบกอะไรเยอะแยะ
เรา ใช่จะได้ดูกันว่าเฮ้ย บางทีคนที่ดูคลิปอะ เห็นของที่เวลาเราตั้งแคมป์ใช่ป่ะอาจจะแบบมีรถ กระบะตามไปหรือเปล่า อาจจะมีคนสงสัยอยู่บ้างนะพี่มีไหม
มี
แล้ว เดี๋ยวจะมาเปิดกระเป๋าให้ดูเขาเรียกว่านั่นแหละเปิดกระเป๋าให้ดูว่า เราพกอะไรไปบ้างในเนี่ยมันเป็นของแคมปิ้งที่ไซส์แบบ สามารถมันพอเก็บของแล้วมันไซส์บางเก้าอี้อย่างเงี้ยเก้าอี้ก็เหลือแค่นี้ใช่ไหมยาวแค่นี้ เก้าอี้ ก็ไปแบบเราลำบากตอนขี่ฮะแต่ตอนแคมป์ตอนนอนขอให้สบายไว้ก่อน เพื่อที่จะให้มีแรงในวันต่อไปบางทีเราไปแคมป์อ่ะ นอนไม่หลับฝนตก น้ำขังเงี้ย ใช่ไหมที่ล่าสุดใช่ไหมพี่อ่ะ <laughs> มันก็ทำให้เราหลับไม่อิ่มเนาะหลับไม่เต็มอิ่มแล้วก็ตื่นเช้ามามันก็แรงไม่ค่อยมีเนาะ ครับงั้นทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับติดตามชมคลิปต่อไปของผมได้นะฮะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ใน เพจ Facebook นะเป็น Dirt Bike Camping นะฮะแล้วก็ ช่อง YouTube จะใช้ชื่อว่าช่องของ Keng Engine ในช่อง YouTube ก็จะมี รายการ หลากหลายรายการครัวหลังเขา แล้วก็ซ่อมรถกับช่างเก่งใครอยาก ดูรายละเอียดหรือว่าทริคต่างๆในการซ่อมรถในการบำรุงรักษารถก็ ติดตามเข้าไปในช่องใน YouTube ได้เลยครับ โอเค บ๊ายบายครับผม